ดนตรีอ่ะเขาไม่ได้มีไว้แข่งขันหรอก เขามีไว้บอยหญิงต่างหากเว้ย
หล่อแรงแสงรุ่นพี่ก็ต้องหนุ่มคนนี้ที่ดีกรี perfect ซะเหลือเกินพีช พชรที่ณตอนนี้ก็ต้องขอบอกเลยค่ะ ว่าขึ้นแท่นเป็น teen idol อันดับต้นๆของเมืองไทยไปแล้ว แจ๋วใช่ไหมล่ะคะคุณขา พีช พชร จิราธิวัฒน์หนุ่มไฮโซที่ทั้งโก้และเท่แถมยังมีเสน่ห์ล้นตัวโปรไฟล์ไม่ต้องพูดถึงแค่นามสกุลก็รู้ๆกันอยู่ว่าเจิดแค่ไหนปัจจุบันหนุ่มพีชกำลังศึกษาในหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนานาชาติคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอุ้ยได้ใจไปเต็มๆเลยล่ะค่ะและสำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงหนุ่มพีชเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางกับผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกซักซีดหวยขั้นเทพกับบทสุดกวนและสุดเก๋าที่ทำเอาสาวๆแทบคลั่งเลยล่ะค่ะ
นี่พี่กีตาร์กู มึงมาเล่นเบสนะเป็ด
ไม่เอาอะ
มึงรู้ไหม คนเล่นเบสอะ หญิงชอบเยอะนะเว้ย มึงเห็นไอ้คนที่เลี้ยงบาสอยู่นั่นปะ ไอ้นั่นแหละ มือกลองวงเรา แม่งชื่อเอ็ก แค่ได้ยินเสียงแม่งเลี้ยงลูกบาส กูรู้แล้วแม่งเจ๋งมึงดู เท้าสปริงดีแบบเนี้ย เหยียบกระเดื่องดังตึบตึบ มึงดูข้อมือกระดกแบบเนี้ย แม่งตีหนักปักปัก โหมึงดู บ้าบินแบบนี้ต้องเป็นมือกลองที่ เฮียเฮียเฮีย
จริงๆเราได้ อะไรที่ ใหม่ๆเยอะเหมือนกันฮะอย่างแรกคือเราได้รู้จักคนมากขึ้นได้รู้จักการทำงานเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำงานแบบจริงๆจังๆมาก่อนตั้งแต่
อืม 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 อืม
ก็ยังอายุน้อยอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่เคยทำงานมาก่อนทำไมอย่างนี้ก็ได้รู้จักว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้
อืม
ลองทำอะไรที่มันแปลกๆ
อืมทำให้เราโตขึ้นไหมเรามีระเบียบวินัยกับตัวเราเองขึ้น
บ้างครับคือตอนเด็กๆเราจะได้ยินพ่อสอนว่าต้องมีความรับผิดชอบต้องทำนั่นทำนี่เราก็จะรู้สึกว่าโอเคก็ได้แต่ก็ไม่ได้อยากจะทำขนาดนั้น
อืม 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 เออ
แต่พอมาเป็นอย่างนี้มันก็เป็นสถานการณ์มันเหมือนถูกบีบบังคับให้เราต้องทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันก็ดีนี่นะ
อืม อืม
เมื่อเกิดแล้วก็ต้องให้มันเกิดสุดๆไปเลย จากนั้นค่ายต้นสังกัดอย่าง GTH ก็ดันหนุ่มพีชให้เป็นพระเอกเต็มตัวกับภาพยนตร์เรื่องที่ 2 Top Secret วัยรุ่นพันล้าน ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องรายได้เท่าที่ควร แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามันมากกว่านั้น ก็คือรางวัลและคำชื่นชม
บูธน้องมีปัญหาแล้ว เห็นไหมครับ ควันบูธน้องทำให้เพดานเหลืองหมด รบกวนแก้ไขด้วยนะครับ
เอ้า คั่วเกาลัดก็ต้องมีควันดิพี่
แต่มันผิดมาตรฐานกฎในการเช่าของเราถ้าน้องคิดว่าแก้ไขไม่ได้ พี่ต้องขออนุญาตยกเลิกสัญญาครับ
เฮ้ย ยกเลิกสัญญาพี่
ขอโทษด้วยนะ
เฮ้ยไม่ได้นะพี่
หรือน้องมีวิธีที่ทำให้เพดานหายเหลืองล่ะ
มีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง น้อง มาทาสีตอนนี้ไม่ได้ มารบกวนลูกค้าต้องมาทาหลังห้างปิด
หมาจับนิ่งๆหน่อยดีมันสั่น
เออรู้แล้วม้าจับดีแล้วนะ มัน5 ทุ่มกว่าแล้วนะลูก
ถ้าหมาไม่มาเสร็จไปนานแล้ว
น้อง หมดเวลาแล้ว ไปได้แล้ว
พี่ ขอเวลาอีกนิดนึงนะ
มีใครเป็นไอดอลไหมในการแบบในการทำงาน ในการแสดงของเรา
จริง จริงๆมีเยอะเยอะเพราะว่าแต่ละคนก็เก่งในแต่ละด้านของตัวเองฮะ
อืม
เหมือนบางคนถนัดทางนี้บางคนถนัดอย่างนี้เราก็ พูดยากเหมือนกันครับว่าใครเป็นไอดอลถ้าเป็นฝรั่งผมชอบไรอันกอสลิงครับเป็นคนที่
อืม
ฉลาดในการเลือกบทให้ตัวเองค่อนข้างดีฮะในแต่ละเรื่องเขาเลือกมาได้มันค่อนข้างฉีกกันในแต่ละเรื่องก็เป็นคนที่พื้นฐาน
อืม
acting ดีอยู่แล้วเพราะฮอลลีวูดส่วนใหญ่
อืม
basic ดีอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าฮอลลีวูดคนหนึ่งผมชอบโจเซฟกอร์ดอนเลวิตครับ
อืม
ก็กำลังมาในช่วงนี้ก็ดูเป็นคนที่แบบ character ดูเปลี่ยนเยอะดีแล้วก็ทำงานได้ดีใน part แบบลงมือทำกับบทบทหนึ่งดูทุ่มเยอะดีฮะ
อืม
ส่วนคนไทยเหรอฮะเต๋อฉันทวิชช์ครับ
อืมอืม
เขาสอนผมว่าต้องทำยังไงเวลาไปข้างนอกไปอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมสอนวิธีแบบในการใช้ชีวิตข้างนอกด้วยอืมระวังตัวยังไง
ใช่ฮะ ใช่ครับ
คิดว่ารวยจะรวยจะดีจะดังจะลุยไม่ท้อไม่ยอมไม่หยุดจะรวยจะรวยจะหนักจะเหนื่อยก็อย่ายอมแพ้ โว้มันคงมีสักวันโอกาสจะเกิดก็ยังมีหวังเพราะมันยังไม่จบ แค่วันนี้ยังไม่เจอการฟัน ไม่ท้อโว้มันต้องมีสักวันโอ้หากใจยังมีฝันก็คงยังไม่จบ และวันนั้นมันต้องเจอคงชนะสักวันโว้
ชอบงานเบื้องหลังไหมหรือว่าจะอยู่เบื้องหน้าต่อไปหรือยังไงเอ่ย
ก็ ขึ้นอยู่กับโอกาสครับจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบพวกเบื้องหลังมากอยู่แล้วเพราะว่าชอบดูหนังด้วยรู้สึกว่ามันการทำหนังก็อยากลองเป็นคนแบบเขียนดูบ้างหรือได้แบบเป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม อืม
น่าลองทำเหมือนกันถ้ามีโอกาส
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นเบื้องหน้าก็ happy ที่ยังเป็นอยู่
อืมก็ชอบเลยทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังเลยชอบในการบันเทิงอยู่แล้ววงการบันเทิง
ใช่ครับ
มึงก็รู้ว่าคนบาปมันกูอะทำบุญไม่ค่อยขึ้นเว้ย ตกลงว่าไงอะ
ก็บอกแจ็คแล้วไงว่าไม่ท้องหรอก
แย่ ไม่ท้อง ไม่ท้อง ไม่ท้อง
ได้เวลาขึ้นสวรรค์ชั้น7แล้วที่รัก
พ่อค้ากัญชามีนามบัตรด้วยเหรอ
Don't behave yourself. Somebody's
ใครอะ อะไร
ทุ่มเยอะมากเรื่องนี้
อืมอืม
ทั้งบูทั้งต่างๆอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เข้าไปดูกันว่าของใหม่มันเป็นยังไงฮะแล้วจะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวเรา
อืม
ค่อยมาดูอีกทีแต่อยากให้แบบทุกคนเข้าไปช่วยกันว่าไปเปิดตลาดวงการภาพยนตร์ไทยให้มีหนังแบบทางที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆมันจะได้แบบ
อืม
keep up กับ อย่างน้อยเรา keep up กับแบบชาติใหญ่ๆในเอเชียได้แล้วก็ keep up ในระดับโลกได้ฮะก็อยากฝากด้วยครับ
อืม
การมายืนอยู่บนเส้นทางบันเทิงของหนุ่มพีชทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาไม่ได้มีดีเพียงแค่รูปร่างหน้าตา หรือว่าชาติตระกูลเท่านั้น เพราะด้วยฝีมือและความตั้งใจจริง ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหนุ่มคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน ยังไงซักแฟนคลับก็ต้องคอยสนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ love ก็ love ซะตอนนี้ยังไม่สายนะคะ
Big and bright, it's a supernatural delight. Everybody's dancing in the moonlight.